รู้หรือไม่ อาคารที่คุณอยู่อาจส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงกับคุณ มาทำความรู้จักกับมาตรฐาน Well Building Standard ที่จะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ภายในอาคารของคุณให้ดียิ่งขึ้น ตอนที่ 2 การออกแบบและการจัดการให้เกิดสุขภาวะภายในอาคาร LWS Wisdom ในตอนที่แล้วเราได้รู้ว่า Well มีแนวคิดการออกแบบตั้งแต่ที่ตั้งอาคาร จนไปถึงกระบวนการก่อสร้างสำหรับตอนที่ 2 LWS จะมาแนะนำการออกแบบและการบริหารจัดการอาคารให้มีสุขภาวะที่ดีตามมาตรฐาน Well โดยมีองค์ประกอบที่ช่วยส่งเสริมสุขภาวะจากการออกแบบที่ดี เอื้อให้ผู้ใช้งานอาคารมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น เช่นการออกแบบหรือมีนโยบายส่งเสริมการใช้บันได เพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน สร้างสุขภาวะและจิตใจที่ดี ด้วยพื้นที่ทางธรรมชาติช่วยลดความเครียด และผ่อนคลาย เพิ่มคุณภาพอากาศภายในอาคาร โดยเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่มีแผ่นกรองฝุ่นละออง PM 2.5 ให้อากาศสะอาดและปลอดภัย รักษาอุณหภูมิความเร็วลม และความชื้นภายในอาคาร ให้เหมาะสมกับพื้นที่การใช้งาน ช่วยสร้างสภาวะน่าสบายภายในอาคาร ให้น่าอยู่ พื้นที่ทำงานที่เหมาะสม ควรมีค่าความสว่างและแสงธรรมชาติ ที่เหมาะสมกับพื้นที่ใช้สอย สอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพ มีอุปกรณ์สำนักงาน เช่น โต๊ะและเก้าอี้ ที่เป็นไปตามสรีรศาสตร์ ช่วยลดโอกาสการเป็นออฟฟิศซินโดรม รวมไปถึงนโยบายส่งเสริมสวัสดิการด้านโภชนาการของพนักงาน อย่างเช่น น้ำใช้และน้ำดื่ม ควรมีการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ และเข้าถึงได้ง่าย ควบคุมปริมาณน้ำตาลในอาหาร มีคำแนะนำด้านโภชนาการ และจัดให้มีการอบรมเรื่องการแพ้อาหาร อาคารควรมีการวางแผนจัดการขยะที่ปลอดภัย และลดของเสียที่เกี่ยวข้องกับสารเคมี ดังนั้น อาคารที่มีมาตรฐาน WELL จะช่วยให้ผู้ใช้อาคารมีความสุข สุขภาพที่ดี มีประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงประหยัดพลังงาน และช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรอีกด้วย อย่าลืมติดตามความรู้ดีๆที่ LWS Wisdom